สวัสดีค่ะ แนะนำให้รับชมรถกระบะมือสองนะคะ รถทรงดีวิ่งได้ทั่วไทยใช้งานได้สบายเป็นรถ 4 ประตูนะคะ ด้านหลังบรรทุกได้นะคะ ตอบโจทย์ทุกการใช้งานได้อย่างสบายค่ะ คันนี้สีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มีตำหนิมีริ้วรอยบ้างนะคะ ถ้าจะให้สวยให้วิงก็ไปเก็บงานสีกันหน่อย ตามในรูปเลยนะคะทุกท่านชิ้นหลักๆ ก็คือตรงซุ้มล้อด้านหลังนะคะ Toyota Vigo ขับ 4 ประตูปี 05 เครื่องดีเซลตัว G นะคะ พวงมาลัย power มีแอร์แบ็กค่ะ รถเกียร์ออโต้โรงงานนะคะ ขับดีขับสะดวกหญิงขับได้ชายก็ขับได้นะคะ เครื่องดีเซลเดิมๆ 3,000 ซีซีค่ะ พวงมาลัย power มีแอร์แบ็กนะคะ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบ กุญแจรีโมท มีระบบเซ็นทรัลล็อก ภายในดูดีมีสไตล์กว้างๆค่ะ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงไฟฟ้าค่ะ มีจอ Android นะคะ ดูหนังฟังเพลงได้ แอร์เย็นเพลงเพราะ สีเดิมค่ะ มีริ้วรอยตามกาลเวลา บอดี้สวยค่ะ มีตัวลากเรือให้ด้วยนะคะ ล้อแม็กเดิมค่ะ ยางดีทั้ง4เส้น ช่วงล่างดีค่ะ กระบะหลังมีแม็กไลเนอร์พร้อมบรรทุก ภาษี 69 นะคะ เล่มครบ ไฟหน้าฉุกเฉินไฟเลี้ยวใช้งานได้ครบสมบูรณ์แบบเต็มระบบ ราคา 168,000 บาท รถอยู่รังสิตปทุมธานี สนใจโทรคุยโทรนัดดูรถคันนี้ติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ แอดเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้นไม่ใช่ผู้ขายนะคะ และขอให้ทุกท่านที่มองหาซื้อรถอยู่ได้รถสวยๆสภาพดีไปครอบครองนะคะ กดไลค์กดติดตามช่องกันด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดคลิปรถสวยๆเป็นตัวเลือกในการตัดสินใจนะคะ สวัสดีค่ะ